สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันใน Blox Fruits กับ Blox Fruits ทุกคนกับเกม Squid Game นะทุกคนนี่ซีซั่นสามเพิ่งมาใหม่ๆทุกคนเนี่ยเราเริ่มเริ่มเล่นกันเลยนะทุกคน Squid Game นะ อีกห้าสิบวินาทีเริ่มนะทุกคนเรามาดู game pass กันดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้ วี ไอ พี แปดร้อย Robux เลยนะทุกคน คูณสาม วี ไอ พี you can use own ยู จี ซี in the game วิ่งเร็วสี่ร้อย Robux นะทุกคนแล้วก็ทานอสนะทานอส ห้าพันห้าร้อย Robux เลย มาเร็วทุกคนมาเล่น Squid Game กันดีกว่าทุกคนมีหมูเงินด้วยทุกคนมีหมูเงินเหมือนในหนังเลยนะ ตอนนี้เราเป็นผู้เล่นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะทุกคนเราเป็นผู้เล่นศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดูทุกคนเราจะเอาตัวรอดได้ไหม เขาดูกันแล้วทุกคนทำไมเขาบอกว่า I hate this season นะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน กับซีซั่นนี้นะผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ดูนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนผมดูแต่ spoil มานะ เอาแล้วเริ่มแล้วทุกคนเราเริ่มแล้วนะ กังมากินมาแกง มันมันซัดได้แล้วทุกคนมันซัดเขาได้แล้ว หดนินจาฟอนแมนนะทุกคนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เราต้องเป็นฝั่งเล่นต่ออยู่แล้วทุกคนเราต้องเป็นฝั่งเล่นต่ออยู่แล้วนะ เราต้องเป็นฝั่งเล่นต่อนะ ฟอนแมนเฮ้ยทำไมชุดแกคนนี้แกเท่ทุกคน ทำไมแกไม่ใส่ชุดอ่ะผมกลายเป็นผู้เล่นสี่สองหนึ่งแล้ว ก็โอ้มาทุกคน ดอลเดอะบอลโอเค กดไปที่ลูกบอลนะทุกคน blue team โอเคผมได้อยู่ blue team นะ เมดวิวเอ็นคือเกมเขาวงกตเหรอทุกคนเกมเขาวงกตเหรอ เขาวงกตนะเราจะตามเพื่อนมันทุกคน กุ้งมากุ้งมาแกง นี่มีกุญแจล็อกอะไรด้วยเนี่ยทุกคน ไปยังไงตามเพื่อนเลยผมตามเพื่อนเลยมั่วเลย ตามเพื่อนเลยทำไมเพื่อนบางคนแกมีดาบเฮ้ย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  อ๋อ อย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อุ้ยในหนังมันเป็นงี้ปะเนี่ยทุกคนในหนังเป็นงี้ปะเนี่ยในหนังเป็นงี้ปะเนี่ย มั่วเลยนะเรามั่วเลยนะ อะไรนี่ invalid คืออะไร ในหนังเป็นงี้อ่ะทุกคนในหนังเป็นงี้จริงดิ เฮ้ย แกซัดยับเลยอ่ะในหนังแกซัดยับเลยอ่ะ กงมากึงมาแกง กงมากึงมาแกง กงมากึงมาแกงกับมึงก็จืดกันได้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงทุกคนมีคนยิง คนยิงปืน ก็จะกระดูกเลย เออแล้วต้องเอาตัวรอดนะทุกคนเป็นเกมเอาตัวรอดนะ ตอนนี้เราต้องไปจัดการกับทีมสีแดงก่อนนะทุกคนเราต้องไปจัดการกับทีมสีแดงนะ ในหนังก็เป็นอย่างนี้เลยอ๋อโอเค ยังไม่ดูก็เศร้าแล้วนะทุกคนโอ้ยซงกีฮุนนะทุกคน พระเอกซงกีฮุนของเราแล้วจะรอดไหมนะทุกคนสีฟ้าเปิดเลยนะทุกคนอุ้ยเราได้กุญแจสีทองมาทุกคน กุญแจสีทองมาเปิดไหนนะทุกคน ฉันได้กุญแจสีทองเพื่อนฉันได้กุญแจสีทอง เหมือนคุ้นๆเมื่อกี้เหมือนจะมีห้องกุญแจสีทองนะทุกคน แต่อยู่ตรงไหนแล้วนะอยู่ตรงไหนแล้วเราจำไม่ได้นะทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้สีแดงกำลังตามมาติดแล้วทุกคน นี่ทุกคน ห้องสีทองนะ ใช้กุญแจทองเปิดเลย อะไรอ่ะ อุ้ยบูมแรงทุกคนเรามีบูมแรง อุ้ย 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 ฉันเป็นหนึ่งบูมแรง กว้างไปยิ่งแรงกลับมาเร็วนี่ เพลงคนแก่นะทุกคนเพลงดักแก่เลยนะ เพื่อนเราได้เห็นทีมแดงบ้างไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงทีมแดงโอ้ย โอ้ยบูมแมลงทำหน้าที่หน่อยบูมแมลงทำหน้าที่หน่อยโอ้โหบูมแมลงกระจอกมากทุกคนบูมแมลงกระจอกมาก เราใส่นัวทุกคนเราใส่นัวนะเราใส่นัวเอาที่เป็นคนกันนะใส่นัวเลยนี่นี่ใส่นัวเลย นี่กระโดดเรากระโดดเราทุกคนกระโดดเรากระโดดเรานะ กระโดดเราทุกคนกระโดดเรานะ เพื่อนจัดการเพื่อนจัดการ เรียบร้อยนะทุกคนเรียบร้อย มันไปไม่ได้ทุกคนทางนี้มันติดนะไอ้เลทีมนะไอเสร็จเรานะไอเสร็จเรานะ ทุกคนเกมต่อไปนะเกมอะไรนะทุกคนอุ้ย อุ้ย เกมกระโดดเชือกเหรอทุกคน หรือเราต้องไปฝั่งตรงข้ามไม่ทันนะทุกคน อ่า เฮ้ย คนเปิดเสียงหน่อยดีกว่าทุกคน เราน่าจะโดนลิขสิทธิ์นะทุกคนปิดดีกว่าทุกคนปิดดีกว่านะ ในหนังเป็นงี้เนี่ยทุกคนในหนังเป็นงี้เนี่ยทุกคนได้ดูกันไหม อย่า spoil ทุกคนอย่า spoil นะผมยังไม่ได้ดูนะอย่า spoil กันนะอย่า spoil เรานะ ยังไม่ได้ดูนะทุกคน แต่เหมือนจะมีซีแต่เหมือนจะมีเกมกระโดดเชือกทุกคนเพราะว่า ผมไปเห็นใน Facebook มานะแกจัดงานนะ Squid Game แกมาจัดงานโดดเชือกที่ไทยนะ แบบ กระโดดเชือกทุกคน ไม่ได้ดูนะผมยังไม่ได้ดูเลย เฮ้ยซงกีฮุน ซงกีฮุน ถ้าเราเล่นกันต่อจะมีแค่คนเดียวที่ชนะนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราก็ต้องเอานี้อยู่แล้วดิทุกคน Destroy Squid Game นี่ได้ตังค์ทั้งสองสองหมื่นได้สองแสนนะทุกคน ไปต่อทุกคนต้องทำลาย Squid Game นะ เกมที่หากินกับ จิตใจของมนุษย์นะทุกคนเราต้องทำลายมันนะต้องทำลาย Squid Game ให้ได้นะ มันได้รางวัลมากมายตามแมปนะ หนีไปด้วยกันอุ้ยทุกคนอุ้ย อุ้ยอุ้ยกลายเป็นเกมสงครามไปแล้วทุกคนกลายเป็นเกมสงครามไปแล้วนะเปิดเสียงหน่อย อุ้ยมันกลายเป็นเกมสงครามไปแล้วนะทุกคนมันกลายเป็นเกมสงครามไปแล้วนะ ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยนะทุกคนต้องต้องช่วย player นะ เขาจะมาช่วยเรายิงนะทุกคนเขาจะมาช่วยเรายิงนะ เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยกันหน่อยเพื่อนช่วยกันหน่อย ไอ้สามสองแปด เฮ้ยอุ้ย เขามีระเบิดอะไรกันด้วยนะทุกคน Let's go ไปเลยซงกีฮุนบอกแล้วไปเลย เราทำดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ผมว่าคอมมานโดผมว่าคอมมานโด นี่ทุกคนไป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 ทุกคนไปนิ่งไว้ เราต้องไปจัดการบอสนะทุกคนแล้วหนีจากเราจากประตูนะเราต้องไปจัดการบอสให้ได้คุณซงกีฮุนก็บอกเราไว้นะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดอะไรวะโอ้ยโอ้ยแย่ทุกคนเราแย่แล้วเราแย่แล้วนะ โอ้ยทำไมเลือดนายเยอะจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราตายเลยนะทุกคนชุบชีวิตได้ไหม เสีย Robux ก็แปดสิบ Robux เลยนะทุกคนเราดูเพื่อนเราเล่นดีกว่านะ ไปเพื่อน ทำลาย Squid Game นี้ให้ได้ฉันฝากที่เหลือด้วย จะไป ฆ่ามันทุกคน Squid Boss นะ จะบอสปลาหมึกนะ ไปเพื่อนจัดการมันเพื่อนจัดการมัน บอสเลือดแทบไม่ลดเลยทุกคนบอสก็เลือดเยอะเหลือเกินนะ โอเค เรายังไม่ได้เทิร์นเดินขึ้นไปดูเลย เราเกิดใหม่ดีกว่าทุกคนเราเกิดใหม่ดีกว่าทุกคนเราอยากไปยิงด้วยเราอยากไปยิงเขาด้วยนะ นี่เกิดเลยนี่ Squid Game นี่ Squid Game ของจริงก็เป็นงี้แหละทุกคน จ่าย Robux เพื่อแบบเกิดใหม่ได้นะทุกคนใน Squid Game ในหนังก็เป็นงี้แหละ นี่คนเราเราแม่นเราแม่นเรายิงแม่นแม่นทุกคน อุ้ย อุ้ยทุกคนคุณปู่โอยูนัมกันบูนะทุกคนรู้จักกันบูไหม ปู่โอยูนัมนะ อุ้ย ธานอสนี่ทุกคนธานอส นี่กองยูทุกคนมีกองยูด้วยนะมาเล่นตะกีกันไหมมาเล่นตะกีกันไหม ตอนนี้บอสโดนเราจนมุมแล้วทุกคนตอนนี้แกจนมุมแล้วนะ มันบอกมีรางวัลมากมายอยู่ข้างใน อุ้ยทุกคนแย่แล้วลูกน้องแกมาแล้วทุกคนลูกน้องแกมาแล้ว แต่ต้องรีบจัดการตัวบอสนะทุกคนต้องรีบจัดการตัวบอสนะ Escape and open the door โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงฉันอย่ายิงฉันอย่ายิงฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเพียงระเบิดด้วยนะโอ้ยอะไรนี่ โอ้ย ต้องไปไหนนะทุกคน open the door ที่ไหนนะผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะ มันไปตรงไหนนะทุกคนเราก็ไม่รู้นะแต่คุณทรงกีคุณโอ้โห Escape อยู่ข้างบนทุกคนอ๋อ ขึ้นข้างบนเพื่อน upstairs upstairs เราจะหลบหลีกเราจะกายาไกลเราจะแบบ อาชีพสังเกตนะทุกคน โอ้ยอย่ายิงฉัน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่ทุกคนผมว่าเราผมเสีย Robux แน่เลย ไม่ยอมทุกคนเราไม่ยอมต้องหลุดพ้นจากเกมนี้ทุกคนเราต้องทำลาย Squid Game ให้ได้ทุกคน โอ้ยโอ้ยอย่ายิงเรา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 ขอร้องขอร้อง นี่ทุกคนเรามาแล้วทุกคนเรามาถึงแล้วนะ โอ้ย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 อย่ายิงอย่ายิงหยุดยิงหยุดยิงที่เอาตายนี่เฮ้ยแต่เรายังกดได้นะทุกคน ระวังด้วยมันมากันมากเลยเจ้าพวกกาดนี่นะ ที่ประตูสุดท้ายเราจะรอเราจะรอแกเดินไปก่อนนะเราจะรอแกเดินไปก่อนนะ เราจะรอแกเดินแล้วเราก็ชุบชีวิตนะทุกคน นี่เขาบอกให้เราเอาชนะกาดแล้วก็ไปที่ประตูนะทุกคน เราจะชุบชีวิตเราชุบชีวิตแล้วเราจะรีบวิ่งไปนะทุกคน อุ้ยอุ้ยนี่เลยเราแอบเลยนะทุกคนอุ้ย ห้องกล้องวงจรปิดนะทุกคนห้องกล้องวงจรปิดนะ ประตูนี้ทุกคนประตูนี้ประตูนี้ โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหยุดยิง โอ้มีฟอนต์แมนอีกอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย เราตายนะทุกคนเรานิ่งเลยนะ สิ่งแปดสิบ Robux นะทุกคน คนเราเป็นเงินเราจะคุ้มเราจะหอบเงินหนีทุกคน แต่เราเหลือเพื่อนกับเพื่อนสองคนนะทุกคนแต่เราจะตื่นเราจะไม่สนเราจะเล่นให้มันผ่านนะทุกคน ตุ้ดุดุงตุ้ดุง เฮ้ยทุกคนเขายิงผ่านผมว่าเราเปิดประตูหนีดีกว่าทุกคน เฮ้ย นี่จะ วี ไอ พี โซน วี ไอ พี อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเราอย่ายิงเราอย่ายิงเราโอ้ยโอ้ย เราต้องจัดการฟอนต์แมนเหรอทุกคนโอ้ยผมว่าเรานิ่งนะทุกคนผมว่าเรานิ่งแน่เลยนะ ยอมแพ้เรายอมแพ้เราทำควายทำลาย Squid Game ไม่สำเร็จนะทุกคน เราทำลาย Squid Game ไม่สำเร็จนะ เราเล่นใหม่นะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นใหม่อีกสักรอบนะทุกคนอีกสักรอบนะ ตึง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  ตึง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  มาทุกคนตอนนี้เรามีห้าสิบ player นะเมื่อกี้เรามีนิดเดียวนะ รอบนี้ทุกคนเราต้องชนะรอบนี้เราต้องชนะให้ได้นะทุกคน ทุกคนต่างพิมพ์ทักทายสวัสดีกันทุกคน ส่งกี่หุ่น เกมเริ่มอีกสามวินาทีนะทุกคนนั่งเกมเริ่มแล้วนะ เตรียมตัวกับเกมถัดไปนะทุกคนใน เกมนี้เราเล่นแล้วนะเกมนี้เราเคยเล่นแล้วนะทุกคน โอ้ยฉันขอสุ่มบอลด้วยโอ้ย อ้ยฉันขอสุ่มด้วยได้ทีมฟ้าอีกแล้วนะทุกคนได้ทีมฟ้าอีกแล้วนะ เราต้องกำจัดอีกทีมหนึ่งนะทุกคนต้องกำจัดอีกทีมหนึ่งนะ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้งอุ้ย กระโดดติดกับเพื่อนได้นะทุกคน ไปต่อเพื่อนไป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  อุ้ย ทีมสีฟ้าทุกคนทีมสีแดงนะ ต้องหาให้เจอทุกคนต้องจัดการนะจัดการ ทุกคนตามเพื่อนไปเลยนะ ทางตันอีกแล้วนะทุกคนทางตันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรทุกคน คืออะไรอ่ะผมล่วงมาเลยเอาตายเลยเอา ทำไมเพื่อนไม่ตายเพื่อนตาย ห้องกับดักอ่ะ มีห้องกับดักอย่างนี้เลย <laughs> มีห้องกับดักอย่างนี้เลยไม่ทันเล่นเลย โอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วทุกคนสำหรับ Squid Game สามของเราทุกคนเป็นไงทุกคนสนุกกันไหมทุกคนได้ดูกันหรือยังกันทุกคน ได้ดูภาคสามกันหรือยังทุกคนสนุกไหมถ้าสนุกฝากคอมเมนต์เนี่ยทุกคนแต่อย่า spoil นะเดี๋ยวไม่สนุกนะทุกคนอย่า spoil นะเดี๋ยวไม่สนุกนะ ผมไปแล้วไปก่อนทุกคนขอตัวไปดู Squid Game ก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 